กัน เราจะไปแอบแซบมัน
ชุบครับพี่
เฮ้ยเอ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 ้ยอืม โอ้โห
หมดไปสิ
เฮ้ย
แม่เจ้า
มาสิครับ
เย็ดเค
เราสายเสือก
เก็บหมด เน
เราสายเสือก
่ ไอสัตว์เอ้ยโคตรแสบ
ตายลอยเลย
ไอ้
สายหลอย เปิดลำโพงทั้งหมดฝั่งมาด้วยมันว่าปะ
โคตรแสบเลย
นี่ร้อยนัดมึงอะกูเล่นให้ดูออกจริง
เหี้ย เจมไม่แน่นอนจัดไอ้สัตว์
ผมรู้เลยว่าพวกมันล้มกันอะผมเลยขึ้นมาเลย เอาใกล้ๆมีไหม ลุยดีกว่า ใครเขาฟาร์มกันนี่ไงนี่คือเป้าหมายของเรา
ไปไป
โอ้โหรถมาเสิร์ฟด้วยไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กดบันทึกไม่ทันแต่บันทึกตอนที่มันฆ่าอยู่
โอ้
เดี๋ยวไปลง YouTube
โห
<laughs> เดี๋ยวแท็กชื่อเลยเจมส์สุดยอด
รถมากระตุก เลยกระตุก
ไม่เห็นมี
ไงนอกกระแพงเห็นปะ
เห็นแล้ว ดูที่สองตัว
มันดักว่ะแล้วนึง ใช่ใช่ใช่
มันได้ยินเสียงโอ้ย
มาอยู่
โอ้ย โอ้ย ไอ้ยา ไอ้หนุ่มคนนี้
เจมันไหวพริบดีหาย
เออ
เด้
คิดไวทำไวโอ้โห
อืม
ยอม
ไอ้
บัดดีบัดดีบัดดี
ยา ไอ้เหี้ย
บัดดี
ไปไปเดี๋ยวลง
หลอกกาปะเหลอเหรอ
ไอ้นี่ให้ ลง YouTube ให้เลยไอ้แสบจัดไอ้เหี้ย
จัดไป บัดดี บอกแล้วร้อยนัดเดี๋ยวเล่นได้ดู
เป็น เรานะเราก็ยืนแล้วนะ
ร้อยนัดเด็ดอ่ะ
1-4 2 ตี้แล้วเว้ย
เหี้ย
18
ไอ้เหี้ยแสบจัดไอ้สัส
14 ไม่เอาเอา18
โอ้โหรถจะพังอ่ะ อืมคิดว่าจะตายแล้วนะ
เออเมื่อกี้เจมส์เลือกลงฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ด้วยเหรอ
ฝั่งไหนพี่
หรือ เมื่อกี้เจมส์เอารถบังไงแล้วเลือกลงทางขวาเลือกได้ด้วยเหรอหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องลงทางขวาอยู่แล้วถ้าเป็น buggy อ่ะ
ไม่ ปักกี้อ่ะมันถ้าเราขับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู
เออ
ถ้าเราชิดกำแพงมากมันก็จะลงให้เราอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ อ
เอ้ยมึงเหยียบเข้าไปบักดิเดี๋ยวเวลาไอ้นี่ปุ๊บมันจะตกมาอยู่ฝั่งนี้ถ้าเป็นรถพวกเก่งพวกอะไรอะ
<laughs> เออ
แล้วแต่บางครั้งมันอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ผมรู้ว่าผมสู้มันไม่ได้นะ M4 เมื่อกี้ เลย แอบ
อืม
รถเอารถเป็นโล่ไง
เออ ไอหานั่นก็ซัดมั่วเลย
แม่งไหวพริบดีเกิน
เออ
อาเจมันไหวพริบดีทำไวไงมัน
รถ
เออ
เลยรอด
ใช่
อืม
เราก็เป็นเหยื่อให้คนอื่นฆ่าไอ้
ของเราแม่งโดนยิงดูอะไร
เออ
กระตุกกระตุก
แม่งตั้งหลักไม่ทันเหมือนไอเจม
เออ
เจมเล่นมานานยังครับพับจี
ซีซั่นสาม
สวัสดีสักสาม
เฮ้ยแต่นี่เล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยนะแต่ว่าหยุดไป เป็นปีกว่าเกือบปี
ซีซั่นสามเล่นบ้างผมไม่เล่นบ้าง
พี่เล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแหละ เล่นตั้งแต่มันมี อะไรวะรูทลอสอะไรสักอย่างลอสเลยรูท ที่ก่อนมีพับจีอ่ะ เฮีย เก็บหมดแมปเลยมั้ง
ไอ้ไก่ๆก็ยิงกู
เจมออกขวาไปดิ
สามช่วย
บ้านมันได้ไม่ยิง
ไอ้เราก็
เดี๋ยวเก่ง
เออเราไอ้เราก็อุตส่าห์มาช่วยก็ยังมายิงอีก
<laughs> เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
ออกขวาไปอ้อม เฮ้ยมันขับรถมาชาร์จ
โอ้โห
โอ
เฮ้ย้
ยโดนเหยียบ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อุตส่าห์สวยอ่ะ
เอออุตส่าห์ยิงข้างนั่นได้นะ เหี้ย
ถ้าผมหลบมันแล้วแต่หลบมันไม่ทันอ่ะ
แสบ แสบจัด
เสียดายปะ
เดี๋ยว